สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปความรักของคุณในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ จะทำคลิปเอาไว้ให้ชมล่วงหน้านั่นเองนะคะกับสถานการณ์แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะครึ่งเดือนแรกนั่นเองนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหนอนะคะ สำหรับพลังงานไพ่นะคะอย่างที่บอกในทุกๆคลิปว่าจะเป็นสถานการณ์แค่โดยรวมนะเพราะฉะนั้นก็ชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเอง บางทีไพ่สลับกันก็มีด้วยนะคะในส่วนที่พูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณก็ได้ ตรงนี้ก็ขอให้คุณพิจารณาไปตามแม่หมอด้วยนะคะ ว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปวิเคราะห์เองนะคะ สำหรับชาวเมษนะคะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 21 เมษายนสำหรับการแบ่งวันที่ก็จะอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งสามารถรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ เนาะหรือว่าท่านใดอยากที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะก็ เนาะ การดูดวงของแม่หมอนะในเรื่องของความรักก็จะดูเหมือนในคลิปเลย แล้วก็จะมีดูวันเดือนปีเกิดให้ด้วยนะคะในศาสตร์7ตัว9ฐานแล้วก็โหราศาสตร์สากลนั่นเองนะคะจะได้ทราบว่าปีนี้อะไรเฮงอะไรดีอะไรปังแล้วก็การงานไปยังไงใครที่ดีกับเราบ้างพึ่งพาอาศัยใครได้บ้างอะไรอย่างนี้นะคะการดูดวงก็คือเป็นการดูเพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เราหลงทางเนาะนะคะเอาละค่ะเข้าสู่เรื่องกันเลยละกันนะคะสำหรับไพ่หลักชาวเมษจะมีความกดดันในเรื่องของความรัก คุณอาจจะเป็นการกดดันตัวเองเพราะความระแวงก็ได้ด้วยนะคะคุณเหมือนกับว่ายังไงล่ะ ชอบมีความระแวงนะคะว่าเขาจะยังไงกับเราบ้างนะคะเขาจะจริงใจไหมอะไรไหมนะมันเป็นความคิดของเราแล้วก็พอคิดมากๆก็จะเอาพลังงานตรงเนี้ยไปกดดันแฟนแล้วก็กดดันตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นชาวเมษนะคะไพ่ขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีสภาวะความเครียดของคุณนะคะมี The Moon ด้วยมันเป็นความคิดไปเองความฟุ้งแล้วก็ความ เครียดเขาอาจจะอยู่ไกลเราอาจจะบ้างงานจนเกินไปหรือมีเวลาให้เราน้อยนะคะหรือว่าเขาเห็นครอบครัวสำคัญกว่าเราก็ได้อะไรเอะอะก็ไปกับบ้านตัวเองไปกับญาติตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยแบบว่าพาเราไปเปิดตัวเลยมันก็จะมีอะไรประมาณนี้แหละแล้วแต่ใครจะเจออะไรนะคะก็ นะจะบอกว่านะคะมันมีเดอะซันอยู่ชาวราศีเมษหรือไม่จะเป็นชาวสองนะ เนาะ ช่วงนี้พูดตก บ่อยมากเลยนะคะถือว่าไม่ได้ยินนะคะเอาใหม่ action มี The Sun เกิดขึ้นนะคะก็จะมีเรื่องราวดีๆมีความสุขมีความเขาเรียกว่า เวลาที่ได้อยู่กับเขามันก็ เหมือนกับว่าเรามีพลังงานบวกนะคะ คือซึ่งสถานการณ์ความกดดันความระแวงอะไรใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณเอาออกจากหัวนะคะก็ จะทำให้สถานการณ์นี้มันดีขึ้นเพราะว่าลักษณะมันก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ไม่ได้มีคนใหม่นะคะก็รักเราดีนะเป็นคิงถือถ้วยแล้วก็ เขาอาจจะยังไงล่ะ เป็นผู้ได้รับความรักบางครั้งเขาอาจจะเมินเฉยหรือว่าดูไม่สนใจบ้างนะคะ มันเป็นนิสัยของเขาเขาอาจจะงานยุ่งงานเยอะเหนื่อยกับสภาวะของหน้าที่การงานก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่นิ่งๆนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะเป็นคนนิ่งเองก็ได้ชาวเมษนะคะ แล้วก็เดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยอีกฝ่ายหนึ่งก็น้อยใจนะคะ ขอเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อชาวราศีเมษนะคะว่าเขาคิดยังไงบ้างจะได้อ่านทีเดียวเนาะเพราะว่าดูหน้าไพ่มันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เสียอะไรมากมาย มันเป็นแค่อารมณ์ความรู้สึกความคิดความมโน ความระแวงของใครสักคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ซึ่ง เนาะถ้าเราควบคุมอารมณ์ตัวเองได้มันก็จะดีนะ ชาวเมษชาวสองด้วยนะคะ นั่นไงขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ อันเดียวกันเลยนะคะ เป็นไพ่หลักของเขาด้วย ซึ่งความคิดความรู้สึกของเขาก็โอเคนะเขาก็รักเรานะ แล้วก็ เขายังมองเราอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าบางทีเขาอาจจะไม่มีเวลาก็ตาม แต่เขาก็นึกถึงแล้วก็คิดถึงเราเสมอนะคะ ก็คือ ความรู้สึกเหล่านี้มันก็เป็นความรู้สึกที่เขาเอาไปหล่อเลี้ยงเวลาที่เขาไม่ได้เจอกับเรา เอาไปนึกถึงเอาไปคิดถึงอยู่นะคะ แล้วก็ เขาก็นึกว่าไม่ใช่นึกว่าเขาก็คิดว่าเราเป็นแฟนแล้วนะคะ ก็คือจริงจังแล้วอะค่ะ คือใช่ คือรัก คือโอเคนะคะ แต่มันจะเป็นไปด้วยความระมัดระวังหรือไปเป็นแบบช้าๆอะไรอย่างนี้ แต่มั่นคงก็ได้นะคะ ซึ่งเขาต้องการเวลาในการที่จะศึกษานิสัยกันว่าเราจะไปกันได้ไปกันรอดหรือเปล่า นิสัยเข้ากันได้บ้างหรือไม่นะคะ ในบางส่วนบางอย่างก็มันจะมีคนที่แบบใจร้อนน่ะ เอาแต่ใจตัวเองนึกจะทำอะไรก็ทำด้วยนะคะเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เขายังไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มี The Empress เกิดขึ้นด้วย เราคือคนที่ใช่แล้วนะคะ เราคือคน คือคนที่เขาต้องการอยากที่จะดูแลเรา หรือว่าอยากที่จะให้เราไปดูแลเขาก็ได้นะ หรือว่าอยากที่จะให้เป็นแม่ของลูก เป็นคนที่แบบอยู่ในครอบครัว อะไรอย่างนี้นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นลักษณะที่ก็แบบ ก็มันเป็นความผูกพันนะคะ ความผูกพันที่มันแกะกันออกจากกันยากเหลือเกินนะคะ มันมีเรื่อง รูปรสกลิ่นเสียงด้วย เราอาจจะแบบเร้าใจเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ในเรื่องของ นะ เราอาจจะแบบ เห็นเราแล้ว <laughs> ไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเด็กเขาฟังอยู่ <laughs> ธรรมดาแหละนะ มันเป็นเรื่องของปกติของผู้ใหญ่เขาทำกัน The Emperor เกิดขึ้นนะคะ คนนี้ก็ จะออกแนวเป็นผู้ใหญ่ เมษก็คือเมษนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นเราก็ได้ เป็นลักษณะที่มันมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงคิดยังไงก็ทำอย่างนั้นตรงไปตรงมานะคะสำหรับเขาเนาะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะอยู่ไกลจากเรา มันเป็นในเรื่องของระยะทางการเดินทางที่มันอาจจะบ่อยจนไม่มีเวลาให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปแล้วนะชาวราศีเมษแล้วก็ชาวสองด้วยนะคะ สิ่งที่คุณคิดมันเป็นความคิดที่กดดันตัวเอง แล้วก็เอาความคิดนี้ไปกดดันเขา ซึ่งเขาไม่มีอะไรนะคะ นอกใจไหมไม่ได้มีนะคะ ก็มีแค่คุณนั่นแหละ แล้วเขาก็ติดคุณมากๆด้วย ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงนะ ต้องเรียกได้ว่าลุ่มหลงเลยทีเดียวนะคะ เขาเหมือนกับว่าอีกมุมนึงในภายใต้ความที่เขาเข้มแข็ง ความที่เขา ดูเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ แต่ลึกๆเขาก็ เหมือนมีความเหงาอะค่ะ เหมือนมีความเหงา เหมือนอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาช่วยปลด เปลื้อง ปลดอะไรสักอย่างที่มันเป็นความขมุกขมัวในใจเขานะคะ อดีตที่มันพังลงไป เขายังเสียใจกับอดีตอยู่เนาะ แล้วเขาก็ต้องการคนที่จะมาดูแล แล้วก็ต้องการคนที่จะมาเติมเต็ม ให้เขาได้ลืมเรื่องราวที่มันเป็นอดีตไปได้นะคะ ประมาณนั้น เขาอาจจะเคยรักใครสักคนหนึ่งที่มันฝังใจมา แล้วพอมาเจอเรา เขาก็อยากที่จะให้เรา ไม่ใช่ว่าไปทดแทนไปแทนที่ใครนะ แต่ก็คืออยากที่จะ รักใครสักคนหนึ่งให้ได้มากกว่าคนเก่า หรือก็ให้ได้ลืมคนเก่าไปเสียอะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ String ก็เป็นชาวราศีสิงห์มังกร ตุลนะคะ ประมาณนี้เมษด้วย กันก็มา เขาแค่ไม่มีเวลาให้เราก็ได้นะ ชาวราศีเมษ เขาออกแนวเป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวค่ะ มีความคิดเป็นของตัวเอง มีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะ เขาจะไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่ถ้าได้โรแมนติกมานี่เอ้ย ก็ไม่ธรรมดานะ แต่นานๆทีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำเลย เนาะ นานๆทีเขาก็จะทำอะไรที่มันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งบ้างนะคะ ถ้าเขาว่าง ถ้าเขารู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญของเราอะไรอย่างนี้ เขาก็ไม่เคยลืมนะคะ ยังไงต่อ เขามีความเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วเขาก็จริงจัง แล้วเขาก็คิดว่าเขาอยากจะมีอนาคตกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็คือพยายามปรับ แล้วก็พยายามจูนเข้าหากัน แล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งของเขา เขาอยากที่จะเหมือนกับว่าลงทุนร่วมกันกับเราอะค่ะ คืออยากจะมาทำธุรกิจด้วยกันเพื่อความมั่นคงก็ได้นะคะ หรือไม่แน่นะคะ ในอนาคตเขาอาจจะหาธุรกิจอะไรให้เราทำก็ได้นะคะ เพื่อที่จะให้เรา มีความมั่นคงด้วยกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วย และเขาจะช่วยเหลือคุณลงทุนให้ก็ได้นะ ชาวราศีเมษ ก็มีความเป็นไปได้ ถ้าคุณได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าที่เขามีประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ อันเนี้ยจะดีมากๆ เขาจะดูแลเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน การลงทุนให้เราด้วย ต่างชาติเด่นเนาะ ช่วงนี้นะคะ รักทางไกลนะคะ ช่วงนี้ต่างชาติก็เข้ามาบ้านเราเยอะ ก็ใครที่อยากจะมีแฟนต่างชาติก็ เข้าไปได้เลยนะคะ อาจจะมีอะไรนะแอปใช่ไหม <laughs> แอปคุยกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะได้ด้วยนะคะ มันจะพัฒนาไปถึงขั้นการเป็นแฟนกัน การที่เราเหมือนกับว่าลุ่มหลงกันนะ พอได้เจอกันจริงๆก็คือหลงสำหรับท่านที่เป็นรักใหม่ อาจจะรักกับต่างชาติหรือไม่ก็จะเป็นการเดทกับต่างชาติอยู่นะคะ คุณจะมีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ไปถึงขั้นการเป็นแฟนกันเลยแหละนะคะ เขาก็หลงคุณนะ นะคุณอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรมากกับเขาก็ได้ ก็แค่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุข อยู่ด้วยแล้วมันก็สดชื่นดีนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พอกระชุ่มกระชวย ถามว่าใช่ขนาดนั้นไหม คุณอาจจะคิดว่ามันยังมีอะไรที่แบบ มันยังมีอะไรที่แปลกๆอยู่ แล้วก็ยังไม่ไว้ใจเขา แต่เขาแลดูเหมือนกับว่าเขาทุ่มเท เขาเต็มที่กับเรา แล้วเขาก็ แบบมีแรงปรารถนากับเราอะค่ะ เนาะ เสน่หาก็ได้ <laughs> ก็เราคือสเปคเขาอะนะ เธอช่างสวยอะไรอย่างเงี้ย เธอช่างรูปร่างหน้าตาดีประมาณนั้น The Moon บางครั้งอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ คลุมเครืออยู่นะคะ เพราะมันยังอาจจะเพิ่งยังใหม่กันไหม แล้วก็นิสัยก็บางอย่างก็ยังขัดแย้งกันอยู่นะคะ ต้องใช้เวลากันจริงๆนะคะ ก็คือมันจะมีในเรื่องของการเอาความรักนำ เวลามีปัญหากันก็ทะเลาะกันสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็มาง้อกันอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งทะเลาะกันก็คือยิ่งจะง้อกัน ยิ่งจะทำให้สถานการณ์ของเรามันพัฒนาไปได้อะค่ะ เนาะ คือเราจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องการอะไร ฉันไม่ต้องการอะไร แล้วก็เอามาปรับ สมดุลกัน สิ่งที่อีกคนนึงไม่ชอบก็คือจะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้เข้าใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรนะคะ เนาะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ ชาวราศีมิไม่ใช่มีนนะ ชาวราศีเมษนะคะ ราศีมีนก็มาด้วยนะ เมษ มีน มังกร ตุลนะคะ กันเนาะ เมื่อกี้ก็มา ดีอะมี The Star ด้วย แสดงว่า ท่านเป็นรักทางไกล ต่างชาติ ต่างจังหวัด นะคะ ช่วงเดือนเมษาเนี่ย แลดูเหมือนกับว่าคุณจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน เป็นทะเล นะคะ เน้นๆคือแบบน่าจะเป็นทะเลอะนะคะ ที่เราจะได้ไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปดื่มด่ำ นะคะ ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์อะไรอย่างงี้ นะคะ มีความ เขาเรียกว่ามีความสุขเนาะช่วงนี้ ความรักของชาวราศีเมษ ถ้าคุณเข้าใจ แบบสถานการณ์ที่แท้จริงว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้มีมือที่3 ไม่มีเลย จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศี เมษนะคะ ท่านที่เป็นโสดๆอยู่หรือสถานะคนคุย แค่คนคุยกันก็จะพัฒนาไปถึงขั้นการเป็นแฟนกัน ท่านที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วก็น่าจะมีการที่แบบไปมาหาสู่กันบ่อยมากขึ้น แล้วก็ อาจจะถึงขั้นมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ไปไปมาๆก็ได้ แต่ยังไงก็เดือนเมษายนนี้ได้ฟีเจอริงแน่นอนนะ <laughs> ไม่บอกหรอกว่าไพ่อะไรขึ้น แต่บอกให้ นะ คบกันได้นานเนาะคนนี้นะคะ เพราะว่าเราเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะคะ เป็นคู่รักจากอดีตชาติก็ได้ ไปกันได้นานค่ะ สนุกสนานเฮฮาเรื่อยเปื่อยนะคะ ไม่เรื่อยเปื่อยหรอกก็จริงจังนั่นแหละ ก็คือมันเป็นลักษณะที่เรามีความสุขที่ได้ไปเที่ยวด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์สร้างความผูกพันกันไปเรื่อยๆเนาะชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ช่วงนี้ก็ออกแนวคลั่งรักนิดนึงนะคะ ติดแฟนนิดนึงนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีด้วยท่านที่อาจจะทะเลาะกันบึ้งตึงใส่กัน เดี๋ยวสถานการณ์ก็จะคลี่คลายก็จะดีขึ้นนะคะ เพียงแค่ว่าเราก็อาจจะยอมถอยในบางอย่างด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะ ให้เขานั้น ให้เราและเขานั้นสามารถประคับประคองกันได้นะคะ ถ้าเราไม่ลด ถ้าเราเป็นคนที่มีอีโก้มีทิฏฐิมันก็จะคุยกันยากนะคะอันนี้มันเกิดจากเราที่กดดันตัวเองอะไพ่บอกแบบนี้นะคะ โอเคนะ ชาวราศีเมษทุกๆท่านก็ประมาณนี้แค่พอกรุบกริบหอมปากหอมคอนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นบางทีไพ่สลับพลังงานกันก็ได้ก็มีนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม หรือว่าอยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรงแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะได้ฝาก ID ไลน์ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ